ผมเห็นแล้วว่าการจอดของเขามันไม่ถูกต้อง มันบดบังการรอรถโดยสารด้วยนะครับ ก็เลยโทรแจ้งตำรวจไปแล้วเดี๋ยวจะให้ตำรวจมาล็อกล้อ มันบดบังแทนที่เรารอรถโดยสารเลยรู้ว่าเอ้ยจะได้โบกถูกฮะ <laughs> บ้านอยู่ขอนแก่นเลยเนาะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
เออจะไปจะไปอุดร
ที่อุดรครับกลับพรุ่งนี้ครับ
อ๋อฮะฮะก็แต่แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อ่าใช้รถตู้บ่อยอยู่
แล้วก็ อ่าไม่ครับส่วนมากผมไม่ค่อยได้ไปไหนครับผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์ขับไปนู่นนี่นั่นรถส่วนตัวแต่ว่าเวลาอันนี้ผมไปผมจะไปอุดรไปหาเพื่อนที่อุดรพรุ่งนี้กลับไปเที่ยวอุดรครับไปเที่ยวผับ
อ่านั่ง อ๋ออ๋ออ๋อฮะ อ๋ออ๋อแต่นี่รถตู้ไม่จอดเพราะเราก็ไม่เห็นรถตู้ด้วยนะเมื่อกี้เนาะ
ผมอยู่อยู่ ใช่เราก็ไม่เห็นนะมันเร็ว
เออถ้าเราเห็นเราจะได้โบกนะ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
แล้วแล้วทีนี้ขอนแก่นจะสร้างโครงการอะไรอีกครับนอกจากที่เป็นคอนโดของแสนสิริแล้ว
แสนสิริครับตรงนี้ใช่ไหมฮะที่ใหญ่ๆอ่า
เขาสร้างสูงไม่ได้ว่ามันค้ำหลักเมืองใช่มันติดหลักเมืองเขาสร้างสูงไม่ได้ใช่มันคือแค่ติดหลักเมือง
หมายถึงโปรเจกต์ที่ขอนแก่นจะมีเหรอ
ใช่ครับอันก็เห็นมีแค่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้สร้างสูงไม่ได้จริงๆมันติดหลักเมืองว่ามันติดกับหลักเมือง
ที่ อ่าฮะแต่ก็มีเซ็นทรัลสอง
ใช่ครับขับพักแล้วก็มีคอนโดมีโรงแรมไม่เซ็นทาร่าเซ็นทาร่า
อ่า <laughs> น่าจะเจริญ น่าจะเจริญขึ้นเยอะครับ
แต่มันก็คงจะย้อนแย้งกันระหว่างอะไรนะหัวเมืองใหญ่กับศูนย์กลางโซเชียลก็ถกเถียงกันแต่ผมไม่ไปถกเถียงเขามันไร้สาระอันนี้ก็
อ่าแต่ขอนแก่นเจริญขึ้นจริงๆฮะ
เมื่อกี้ก็เห็นแบบ ผมเห็นว่าขอนแก่นโคราชเนี่ยคล้ายๆว่าอะไรคนโคราชก็แบบถกเถียงกันในนั้นมันเขาสร้างเขาสร้างเพจขึ้นมาผมเข้าไปดูอยู่ผมไม่ได้ไปคอมเมนต์นะครับคือผมเข้าไปดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ถ้าไปตามเขาปวดหัวครับ
<laughs> <laughs>
เขาก็ว่าเมืองเขาใหญ่มีรถไฟฟ้ามีอะไรนะ